เป็นเรื่องของการ บำบัดนะครับบำบัดคนก็ไม่สมควรออกจากบ้านเพราะทุกคนกลัวมากตอนนั้น แต่ท่าน ไม่อยู่เฉยท่านก็ไปหาประสานหน่วยงานต่างๆประสานจากคนรวยประสานประสานจากพวกเพื่อนบ้านพี่น้องนะครับ ได้มาปั๊บเนี่ยเรียกพวกผมเลยเข้าทำงานเลยนะครับคนไหนแพ้แอลกอฮอล์ก็ไปบรรจุแมส คนไหนไม่แพ้แอลกอฮอล์ก็กรอกแอลกอฮอล์กันเข้าไปพอตอนเย็นๆก็ไม่ต้องทานเหล้าหรอกครับเมาไปเลย นะครับ พอได้มีจำนวนพอเพียงที่จะหยิบยื่นเยียวยาให้พ่อแม่พี่น้องก็เอามาดูแลนะครับโดยเฉพาะสุขปรบมืออีกครั้งครับผม และ
ชื่นใจนั่น
สอที่กล้าหาญมากเป็นสสสมัยเดียวเลย พอมีเรื่องเดือดร้อนที่ใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องน้ำขุ่นพูดกล้าทำสสสุรศักดิ์เบอร์สสหยิบยื่นเยียวยาเบอร์สสสสกล้าหาญเบอร์
ทำไมไม่จอง
พรรคพลังประชารัฐเบอร์
ฟังอาจารย์จนต้อนรับท่านสุรศักดิ์ชินวรรณและคุณขวัญใจชินวรรณครับและเป็นกำลังใจสวยครับสวยโอ้เป็นกำลังใจให้กับท่านสุรศักดิ์ได้ ยอดเอาไว้วางใจสมัยที่แล้วนะครับนี่คือกำลังใจที่มีให้กันและกันครับพี่น้องครับ
ก็คือความมุ่งมั่นอยู่ในพื้นที่ไม่หนีปัญหารับใช้พ่อแม่ใช้พ่อแม่พี่น้องนะคะพี่น้องจะมอบโอกาสให้เรานะคะให้ท่านสุรศักดิ์ชินวัตรต้องเบอร์ พลังประชารัฐเบอร์
ไหว้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปหาพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านทุกหลังคาเรือนแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ได้ไปพบไปเจอนะครับตามตลาด
สุรศักดิ์ชินวรรณของเราอดีตสสสระแก้วเขตสามของเราเชื่อว่าพี่น้องเรานะคะได้พบได้เห็นผลงานนะคะจากที่พวกเราได้บอกกล่าวนะคะส่วนหนึ่งนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลคลองน้ำใสนะคะได้อยู่ได้ดูนะคะได้ดูวันนี้นะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กันไหมคะ
ครับ ใช่
คอยว่าเราตัวมันสีดังก็มูคำถามนี้นะเนาะนะคะแม่พี่น้องเฮาเคยเห็นไหมคะพี่น้อง แบบนี้ชอบไหมคะพี่น้อง เขาคู่หากาเบอร์ โอ้โห ชื่นใจจริงๆเลยนะคะพี่น้องเรานะคะอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะช่วงนี้นะคะหลังจากของน้ำใสแล้วนะคะพี่น้องเราก็จะได้ดูหนังกลางแปลงนะคะหรือว่า
มาเรามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง เพื่อความรุ่งเรืองต้องมาด้วยกั ด้วยกัน หยุดความหวาดระแวง และมาปรองดองหัวใจ ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้รักกันประชารัฐ จะขอรวมใจประชา ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส ด้วยพลังประชารัฐ